สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะยุคนี้เป็นยุคของ crossover จริงๆเลยนะฮะเรียกว่าเป็นกระแสที่มาแรงเพราะว่าเป็นรถเก๋ง hatchback ที่ใช้งานได้หลากหลายวันนี้มีเจ้าตลาดอย่างเจ้า Honda HRV มาให้ดูฮะปีใหม่ไมล์น้อยและราคาย่อมเยานะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2019 Honda HRV 1.8e ใหม่ 60,000 มาอีกแล้วนะครับ Honda HRV นะครับแม้ว่าปัจจุบันจะเปลี่ยนโฉมไปแล้วแต่ว่าเจนใหม่นี่เป็นเครื่องไฮบริดซึ่งใครหลายคนนี่ยังรักและคิดถึงเจ้าตัวเก่าอยู่วันนี้เป็นตัวสุดท้ายของโมเดลแรกโฉมแรกนะครับเป็น Minorchange นะครับคันนี้เลย 2019 Honda HRV 1.8e ใหม่ 60,000 ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะรถใหม่ป้ายแดง 949,000 บาทยังไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทนะครับได้รถบ้านมือแรกมือเดียวโมเดลผลิตปี 2019 Minorchange ด้วยนะฮะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะสภาพสีสันผิวพรรณที่ท่านจะได้เห็นนี่เป็นของเจ้าของเดิมให้มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสวยใสขนาดไหนมีอะไรต้องทำบ้างหรือเปล่านะครับมากระจังหน้าก็จะคล้ายๆตัว EL นะครับหรือคล้ายๆตัว RS ก็คือเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะเป็นโครเมียมน้ำตาลด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกสีดำมันๆนะครับซึ่งโลโก้กระจังหน้าคิ้วโครเมียมอะไรยังสวยใช้ได้นะครับไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นแล้วก็มีไฟ Daytime LED โคมไฟสวยใสใช้ได้นะครับส่วนด้านล่างก็จะเรียบๆเป็นพลาสติกสีดำไปเพราะว่าเขาเป็นตัว E หรือตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับแต่ก็ยังมีสเกิร์ตมาให้รอบคันแบบ built-in เหมือนกันนะครับแน่ตัวรถสีขาวมุกตัดกับวัสดุชุดแต่งสีดำเงาหล่อมากๆเลยนะครับสีสันเราล้างขึ้นมาแล้วนะครับท่อนหัวเริ่มจากฝาโปร่งดูแล้วสีสันเจ้าของเดิมให้มาก็ถือว่าใช้ได้นะครับดูแล้วค่อนข้างเรียบร้อยอาจจะมีสะเก็ดหินบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ดูแล้วไม่น่าเกลียดปล่อยผ่านตามธรรมชาติได้เลยครับที่เหลือยังสวยใสออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายนะครับกันชนก็เช่นเดียวกันนะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาจัดว่าเรียบร้อยดูแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับล้างขึ้นมาสวยใสเรียบร้อยเลยนะครับโอเคภาพรวมแถบขวากันต่อนะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มา จัดว่าดูดีสวยงามตลอดทั้งแถบเลย เรียกว่าขวาดูแล้วก็ไม่น่าจะต้องทำอะไรนะครับเคาะไปก็ยังบางใสใช้ได้นะครับ มือจับ สีเดียวกับตัวรถมี Smart Entry ให้ด้วย เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้เราเรียบร้อยขอบคุณมาก กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับ หลังคาก็เรียบร้อยนะครับ ดูแล้วไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับเคาะไปยังบางยังใสเสาอากาศแบบครีบฉลามนะฮะ ได้ดิสเบรกทั้งหน้าหลังเลยนะครับ เนื้อแม็กก็สวยใช้ได้นะครับ ตัว E ก็ให้แม็กมาเป็นแม็กลายนี้เลยนะครับ หน้าเงาร่องดำนะครับ ตามสเปคโรงงานเลย ซึ่งก็ยังสวยดูดีใช้ได้ ไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ยางเดิมตอนเข้ามาไม่สวยเท่าไหร่ ผมเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้านะฮะ เป็นยางใหม่แกะกล่องจาก Maxxis นะครับ Victra iPro เบอร์ 21555 R17 เป็นยางใหม่แกะกล่องเลยนะครับ เพิ่งลงพื้นเมื่อเช้าปี 2023 ดอกลึกแน่นอนฮะ เพราะว่าเป็นยางใหม่แกะกล่อง4เส้นดอกเต็มดอกสวยแน่นอนซุ้มล้อสวยงามนะครับ ล้อหลังก็ดิสเบรกเช่นกันนะครับ แม็กก็ถือว่าสมบูรณ์เช่นกันทั้งหน้าหลังไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ยาง Maxxis เพิ่งเปลี่ยนให้ปี 2023 ทั้ง 4 เส้น โอ้โห ใช้กันยาวๆ 5 ปีได้แน่นอน ซุ้มล้อสวยๆเลยนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแต่อย่างใด โครงสร้างกันต่อนะครับ สะโพกหลังขวาเปิดมาแล้วครับ สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไร สะโพกหลังเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ อยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะฮะ สวยๆ เดิมๆ ใสๆ จากโรงงานนะครับ เสากลางขวานะฮะ เม็ดอาร์ค อยู่ครบ นะครับ ซอกในประตูนะฮะน็อตด้านในเดิมๆ ไม่มีขยับไม่มีรอยถอดอะไร สติกเกอร์เรียบเนียนทุกจุดทุกแผ่นเลยนะครับ สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงาม เสาหน้าขวาฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลยนะครับ สวยงามอยู่ครบเลยนะครับนี่นะฮะซอกในประตูก็เดิมๆแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดอะไร ด้านหลังกันต่อนะฮะ ก็มาในสไตล์ฮัชแบ็กน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ให้ในตัวมีไฟเบรกให้เรียบร้อย กระจกเดิมของ Honda พร้อมฟิล์มรอบคันพร้อมไล่ฝ้า ไฟท้าย Minorchange นี่หน้าตาแบบนี้ อุ้ยสวยนะฮะ ด้านในเหมือนเป็นเพชรเลย นะครับ สวยมากซ้ายสวยนะฮะ ขวาโอเคก็สวยนะครับ ฝากระโปรงท้ายดูแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่น่าจะต้องทำอะไรนะครับ จะมีทำก็คือกันชนหลังนะครับ มีรอยนิดหน่อย เดี๋ยวจบคลิปนี้เอาเข้าอูสีเก็บสีให้ละกัน แล้วก็กันชนหลังนิดนึง ตรงนี้ก็คือมีขี้นก นะครับ อันนี้ขัดไม่ออกแล้วเพราะว่าเจ้าของเดิมทิ้งไว้นานนะกัดสีเดี๋ยวชิ้นดำนี้ก็เก็บให้นะฮะในส่วนของกันชนทั้งส่วนดำแล้วก็ส่วนขาวฝั่งนี้โอเคฝั่งนี้ไม่ต้องไปทำอะไรฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับ อ่ะด้านหลัง รุ่นนี้เปิดปิดฝาท้ายก็ใช้มือนะครับ แมนนวลนะฮะเปิดมาแล้วก็ตะเข็บแห้งสนิทซ้ายแห้งเม็ดอาร์คสวยงามฝากระโปรงท้ายน็อตเดิมครับไม่มีถอดไม่มีขยับน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะฮะเม็ดอาร์คซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงาม ฝากระโปรงท้ายสวยเดิมจากโรงงานนะฮะไม่มีเคาะไม่มีพ่น มีไฟส่องสว่างให้ด้วยมีถาดรองกันกระแทกให้ด้วยขอบคุณมากนะครับ พรมพื้นยังสวยนะครับสวยเนียนเลยนะฮะล้ออะไหล่อ๋อแม่แรงก่อนแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครัน นะครับล้ออะไหล่มีให้เป็นล้อกระทะนะฮะ ก็ยังไม่เคยลงพื้นนะครับน่าจะไม่เคยลงพื้นนะ แนวซิลิโคนด้านหลังแห้งสนิทนะครับเดิมๆจากโรงงานไม่มีร่องรอยการเคาะการพ่นไม่มีสนิมไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วม เคาะไปบางใสนะฮะของเดิมโรงงานทั้งหมดเลย อ่ะแถบซ้ายฮะสีสันเจ้าของเดิมให้มานะครับก็จัดว่าเรียบร้อย นะครับ ดูแล้วแถบนี้น่าจะไม่ต้องทำอะไรเช่นกันนะครับเคาะไป ก็ยังบางยังใสยังสวยใช้ได้นะครับอ๋อมีนิดนึงตรงไหนอันนี้นิดเดียว นะอันนิดเดียวแต่ดูแล้วน่าจะขัดได้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตขัดเอาแล้วกันเพราะว่านิดเดียวนิดเดียวไม่น่าเกลียดที่เหลือเดี๋ยวขัดให้อย่างเดียวแล้วกันเราไม่ต้องไปทำอะไรมือจับ Smart Entry ซ้ายขวา เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวให้ด้วยเท่ๆนะครับล้อดิสเบรกหน้าหลังเลยเนื้อแม็กใช้ได้นะครับสวยสมบูรณ์ ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อเช้าฮะเป็น Maxxis ปี 2023 เป็นยางใหม่แกะกล่องแน่นอนนะเพิ่งลงพื้นเมื่อเช้าใช้กันยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรนะครับล้อหลังซ้ายนะฮะก็สวยใช้ได้เรียกว่า4ล้อก็ขับฝีมือนะฮะไม่มีถลอกอะไรรุนแรง สมบูรณ์หมดทั้ง4ล้อนะฮะยางใหม่4เส้นปี 2023 เพิ่งลงพื้นเมื่อเช้าใช้กันยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรนะครับ โครงสร้างกันต่อเลยฮะสะโพกหลังซ้ายสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะเม็ดอาร์ค อยู่ครบ สวยงามเสากลางเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในฮะน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตด้านในเดิมหมดนะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดนะฮะแผ่นเพลทรุ่นนี้อยู่ซ้ายเลย นะผลิตและประกอบประเทศไทยเลขเครื่องยนต์ R18ZF 3654496 ตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P100888 ผลิตและประกอบประเทศไทย เสาหน้าซ้ายฮะเม็ดอาร์คสวยงา มนะครับ แก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะครับภาษีต่อแล้วสุดยอดเลยขอบคุณเจ้าของเดิมมากหมดกันยาปีหน้าใช้กันยาวๆฮะ กระจกเดิมของ Honda พร้อมฟิล์มรอบคันนะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไป มาดูเครื่องยนต์กันเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรนะครับบล็อกเดียวกับพวก Civic เลย 141 แรงม้าเกียร์ออโต้แบบ CVT เติมได้ถึง E85 นะฮะอัตราสิ้นเปลืองประมาณ 14 โลลิตรนะครับถือว่าเป็นเครื่องดั้งเดิมที่ค่อนข้างเสถียรใช้งานง่ายนะเป็นน้ำมันล้วนๆนะครับใครชอบเครื่องดั้งเดิมเล่นตัวนี้เลยไม่ 60,000 โลเท่านั้นเองเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สซอกในด้านขวาน็อตเดิมไม่มีขยับอะไรนะฮะแก้มขวาอาจจะดูยากหน่อยนะฮะแต่ว่าดู ด้านนี้ออกก็ได้รูกลมคมกริบอักษร 30R คมๆเม็ดอาร์คสวยงามเบ้าโช้ค เม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทนะฮะแชสซีมองลงไปแห้งๆนะฮะ marking หัวน็อตแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบทุกจุดมีเบรก ABS ให้ด้วยคานหน้าดูง่ายไม่มีอะไรบังนะฮะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถฝั่งขวาก่อนอาจจะมี 7AR นะคมๆรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คชัดเจนเรียงตัวสวยงามผิวพรรณแห้งๆนะครับ 8N1 คมๆ 7AL คมๆเลยแบตเตอรี่นะครับถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้นะฮะถ้าเกิน 6 เดือนจะเปลี่ยนให้นะครับแชสซีแห้งสนิทสวยงามฝั่งซ้าย 30L รูกลมคมกริบเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามนะครับซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับเลยผิวพรรณด้านใต้แห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบกันร้อนยังสวยสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะครับรูกลมคมกริบน็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะฮะ นะเดิมมากๆเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันไป ตัวนี้แม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงนะครับแต่ภายในก็ยังได้เบาะหนังแท้สีดำเช่นกันนะครับที่เห็นนี้เป็นของแท้หนังแท้ทุกชิ้นเลยจากโรงงานนะครับ ฟอกขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับยังสวยดูดีเป็นหนังสีดำล้วนนะครับส่วนเบาะก็จะเป็นเบาะธรรมดานะเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นนะครับวัสดุเบาะอะไรนี่ยังสวยมากๆแผงประตูก็ของเดิมโรงงานนะเป็นหนังแท้สีดำล้วนเลยก็ฟอกขึ้นมาก็สวยเลยนะครับฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็น 3M ก็ยังสวยขอบคุณมากนะครับ ด้านหลังฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาก็สวยเรียบร้อยนะครับแผงประตูก็สวยนะครับของเดิมโรงงานเป็นสีดำล้วนๆเลยห้องโดยสารกว้างนะครับอันเป็นจุดขายของ HRV เบาะที่เห็นก็ของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ฟอกขึ้นมาสวยเนียนกริบเลยนะฮะมีรูติดตั้งคาร์ซีทหัวหมอน3ตำแหน่งตรงกลางมีที่เท้าแขนเล็กๆน่ารักน่ารักเบาะพับได้หลากหลายรูปแบบเป็นที่ถูกอกถูกใจวัยรุ่นนะครับแบบนี้วางของในแนวตั้งได้หรือว่าจะพับราบลงมาสำหรับวางของแบบเต็มพิกัดเลยก็ได้นะฮะเบาะแยก60 40แผงท้ายโอเคสวยเลยนะครับไม่มีถลอกอะไรนะครับแสดงว่าไม่ได้ขนของอะไรกันมากมายแผงซ้ายขวาก็สวยนะครับ ริ้วรอยถือว่าน้อยโอเคแสดงว่าเขาไม่ค่อยขนของอะไรเท่าไหร่ตัวเบาะพับราบได้แบบนี้นะครับนี่นะฮะเราจะประยุกต์มาขนของหรือว่าเอาไว้วางฟูกนอน เวลาไปเที่ยวไปปิกนิกก็ได้นะครับ ซ้าย หลังซ้ายโอเคสวยเช่นกันนะแผงประตูซ้ายก็สวย นะครับฟิล์มก็ยังสวยขอบคุณมากนะครับ เบาะอึ๊บ พับแยก60 40 ขึ้นลงสะดวกสบายเนื้อเบาะของเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับสวยเลย ประตูสุดท้ายหน้าซ้าย ก็สวยเรียกว่า4บานสวยหมดนะครับฟิล์มก็ใช้ได้ตัวเบาะก็เป็นเบาะธรรมดานะฮะแต่ได้หนังแท้เนื้อเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นเลย เดี๋ยวไปลองขับกัน มาลองขับกันเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น 1.8e นะฮะได้ปีท้ายๆด้วยปี 19 Minorchange นะครับ กุญแจแบบนี้เหมือนกัน Immobilizer เป็นปุ่ม Start เหมือนกันนะครับ Start ขึ้นมาแล้ว ไม่ปัจจุบันเท่าไหร่ 65,000 โลนะครับ ได้แอร์ดิจิตอลเหมือนกันนะฮะ แม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ออปชั่นพื้นฐานให้มาผมว่าก็ครบนะฮะปรับทิศทางอะไรก็เป็นดิจิตอลปรับอุณหภูมิก็ดิจิตอลมีแอร์ออโต้ด้วย ไล่ฝ้าหน้าหลังก็มีนะฮะเอ๊ะแล้วมันต่างจากตัวท็อปยังไงเดี๋ยวค่อยๆดูไปละกันนะครับ คอนโซลด้านหน้ามาด้วยพลาสติกสีเทาเข้มเกือบๆจะดำและ แข็งๆนะฮะแต่ก็สวยเนียนใช้ได้แอร์แบ็กด้านหน้า2นะฮะ ที่เบาะอีก2เป็น4 4ใบนะครับแอร์แบ็ก4ลูกพร้อมกับเบรก ABS นะฮะ แล้วก็หน้าจอนะครับก็เป็นระบบสัมผัส นะมีภาษาไทยให้ด้วยเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะ โอ้มีหลายภาษาเลยมีกล้องหลังไหมมี ให้3มุมมองเหมือนกันด้วยเลนส์กว้างเลนส์ปกติมุมมองจากด้านบน นะ แล้วก็มี HDMI USB โอเคมีให้นะฮะ แล้วก็ความบันเทิงอื่นๆอะไรต่อมือถือ USB Phone Link HDMI โอเค Bluetooth อ่ะโอเคด้านล่างนะรุ่นนี้จะมีคอนโซล2ชั้นนะอ๋อเจอแล้ว ก็คือถ้าเป็นตัว E เนี่ยพอร์ตอาจจะไม่เยอะนะฮะก็คือจะมี power outlet มาให้รูเดียวแต่ถ้าเป็นพวกตัวบนๆก็อาจจะมีเพิ่มพวก USB HDMI มาให้ด้วยสำหรับด้านล่างนะอันนี้ก็จะโล่งไป ด้านบนเกียร์เป็น CVT นะครับ ก็หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ก็ยังสวยนะครับ วัสดุต่างๆก็ยังสวยมาก ได้เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เช่นกันนะครับสำหรับตัวเริ่มต้น ตรงกลางเป็นที่วางแก้วน้ำดีไซน์ได้ดี วางได้ทั้งแก้ว สูงแก้วเตี้ยได้หมดไม่หกไม่กระชอกแน่นอนนะครับที่เท้าแขนตรงกลางเป็นหนังนุ่มๆสีดำเลื่อนได้นิดหน่อย ส่วนเก๊ด้านในเล็กๆใส่อะไรไม่ค่อยจะได้นะครับ พวงมาลัยมีแป้น Paddle Shift มาให้เหมือนกันนะ แม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นได้แป้น Paddle Shift เหมือนกัน ได้ Cruise Control เหมือนกันด้วย นะครับพวงมาลัย Multi Function รับสายโทรศัพท์มีให้โลโก้สวย วัสดุต่างๆ สวยเลย เนื้อพวงมาลัยเนียนกริบนะฮะไม่ถลอกไม่ลอกไม่เปื่อย นะฮะสวยเลย ปรับได้4ทิศทางนะฮะ ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังโอเคครบ กระจกไฟฟ้า 4 บานได้ออโต้คนขับ 1 บานนะฮะ central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับด้วย ไฟฟ้าพับด้วยไฟฟ้านะฮะมีโหมดการขับขี่แบบประหยัด แล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวกระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะฮะ แต่ที่ไม่มีคือเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนไม่มีนะครับสำหรับตัว E นะครับ แล้วก็ด้านบนไฟเหมือนกันนะด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งโอเค มีเจิมเบาๆนิดเดียวนะตามสไตล์รถบ้านนะฮะที่บังแดดเป็นสีเทา มีกระจกแต่งหน้าให้ที่คนขับแล้วก็ ด้านซ้ายแบบนี้ เพดานที่เหลือนะก็ใช้ได้นะฮะก็ยังดูดีอยู่เป็นสีเทานะครับเอ๊ะซ้ายอ๋อเดี๋ยวเจ้าของเดิมทำอะไรไป เพิ่งเข้ามาด้วยนะฮะเพิ่งเช็คระยะมาให้เราก่อนมาขายเนี่ยเมื่อ ปลายเดือนที่แล้วนี่เองนะฮะ ตอนนั้นเข้าที่ 63,000 ตอนนี้ขยับไปเกือบ 2,000 ขยับไป1,000 กว่าโลนะ นั้นหมายครั้งต่อไปปลายปีหรือ 73,000 นะฮะรอบล่าสุดเขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้ว ที่อยุธยาเป็นน้ำมันเครื่องอย่างเดียว เกะซ้ายมีอะไรให้ก็มีแฟ้มให้นะฮะคู่มือใช้งาน คู่มือหน้าจอ สมุดเช็คระยะครบนะครับ คันนี้เป็นชื่อท่านสุภาพสตรีมือแรกมือเดียวปิดชื่อก่อน โอ้ออกรถมิถุนา 2019 4 ปีพอดีนะครับ19 เลยตัว E นะสีขาวมุก White Orchid Pearl นะครับ มาจากอยุธยานะแต่ป้ายกรุงเทพนะครับเลขเครื่อง R18ZF3654496 ตัวถัง MRHRU ลงท้ายด้วย P100888 นะครับ ไมล์ 65,000 นะครับตอนนี้ เดี๋ยวนี้บุ๊กเบิกอะไรดูได้บ้างนะฮะแต่ว่าอย่าไปเอาเป็นแต่อันนี้ยังดีหน่อยคือเขาลง book ด้วยนะฮะแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะลงคอมอย่างเดียวนะฮะอันนี้ยังดีว่าลง book มาให้เรา ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อปลายปีมิถุนายนนี้เองตอน 63,000 ตอนนี้ 65,000 นะครับ เดี๋ยวก่อนออกรถเข้า Honda กระพึกให้แล้วกันนะฮะอะไรที่เขาทำมาแล้วก็ไปตามนี้ สำเนารถ กันหน่อย คันนี้เจ้าของเดิมผ่อนกับไฟแนนซ์นะฮะ เราเพิ่งปิดบัญชีให้อยู่ระหว่างรอเล่มทะเบียนนะครับ เดี๋ยวดูสำเนากันไปก่อนละกัน คันนี้โมเดลปี 2019 แท้เลยนะครับ ป้ายกรุงเทพนะครับ สีขาวเดิมโรงงานเลย เลขตัวถัง MRHRU 5850KP 100888 เครื่องยนต์ R18ZF 3654496 เบนซิน 4 สูบ 1.8 ลิตร 141 แรงม้าครับ เดี๋ยวไปลองขับกันเลย โอเค เครื่อง 1.8 เบนซินบล็อกเดียวกับพวก Civic นะฮะ เพราะฉะนั้นใช้งานง่ายแล้วค่อนข้างเสถียรเพราะว่าเขาทำมายาวนาน จนชำนาญแล้ว อัตราเร่งดีมาก เครื่อง 1,800 โอ้ ขับพุ่งเลยนะฮะ ระบบเบรกก็ดีนะครับ ช่วงล่างก็ยังแน่นยังนุ่ม เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบาย ห้องโดยสารกว้างนั่งปลอดโปร่งไม่อึดอัดนะครับ มีกล้องหลังให้ในตัวด้วยนะครับ พวงมาลัยก็โอเคนะฮะ ถือว่าใช้งานง่ายไม่หนัก แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไป แน่นๆ firm ๆ กระชับจับแล้วมั่นใจ เป็นรถที่ขับได้ทั้งทางใกล้ทางไกลนะครับ ขับทางไกลก็มัน ขับทางใกล้ก็โอเค เป็นเครื่อง 1.8 ไม่เล็กไม่ใหญ่กลางๆ เน้นไปทางประหยัดนะครับ วงเลี้ยวมา โอเคนะ วงเลี้ยวก็แคบใช้ได้นะครับ ช่วงล่างก็ยังแน่นยังนุ่มนะครับ โอ้ วงเลี้ยวแคบเลยนะครับ กลับรถง่ายสบายๆ ทีเดียวผ่าน ไม่ต้องโยกนะครับ นี่นะฮะ โอเค ผมว่าใครเล็ง HRV แล้วอยากได้ปีท้ายๆนะฮะ ตัว Minorchange อยากได้สีขาวไม่เยอะจนเกินไป 60,000 โล น่าสนใจนะครับ คือออปชันบางอย่างถ้าเราไม่ได้จำเป็นต้องใช้เล่นตัว E ก็พอราคาย่อมเยาวกว่าเยอะ เดี๋ยวไปฟังราคากันเลยไป ใครตามหา HRV และอยากได้ราคาย่อมเยานะฮะวันนี้เรามีตัวเริ่มต้นนะฮะเดี๋ยวเป็นตัวสุดท้ายเลยของโฉมนี้ หมดจากตัวนี้แล้วไม่มีเครื่องเบนซินแล้วนะครับ เป็นไฮบริดซึ่งใครหลายคนที่ไม่ค่อยคุ้นเคย ยังอยากได้เครื่องตัวเก่าเล่นตัวนี้เลยครับโฉมสุดท้าย 2019 Honda HRV 1.8e Auto ใหม่ 60,000 ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ 1.8e รถใหม่ป้ายแดง 949,000 บาท แม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงนะ แต่ได้ปีท้ายๆเลยครับ โมเดลผลิตปี 2019 Minorchange แล้วยังได้รถบ้านมือแรกมือเดียวเช่นเคยนะฮะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 60,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ Walk in ราคาหน้าร้านนะฮะ เราขายอยู่ 659,000 บา ท และพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษ ลดให้เลยเหลือเพียง 639,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เหมือนเดิมนะครับ ราคานี้ยังมีwarranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ ฮอนด้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย Honda HRV นะฮะปี 2019 โอ้โห ปีก็ยังใหม่และไมล์แค่ 60,000 กิโลเมตร ได้สีขาวรถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะ อย่าช้าครับ add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นในคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.